3
ของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้ แจ๋มดจะได้ พอดีเดินทางมาระหว่างทางเนี่ยจะไป จุดมุ่งหมายคือจะไปดูเขื่อนจำบอนนะคะ ตอนนี้ก็คือพอระหว่างทางที่มาเนี่ยก็เห็นชาวบ้านเขาทำไร่สตรอเบอรี่กำลังเริ่มปลูกว่ามันสวยงามว่าวิวธรรมชาติสวยมากแจ๋มดก็เลยจะ แวะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันนะคะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เนี่ยสบายสบายใจแจ๋มด เห็นแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ไร่สตรอเบอรี่ของชาวบ้านนะคะ ทางไปหมู่บ้านจำบอนนะคะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศที่สวยๆงามๆเดี๋ยวแจ๋มดจะแพนกล้องให้ดูนะคะว่า สวยงามขนาดไหนแล้วก็เขาข้างหน้าที่เห็นอยู่ลิบๆนู่นนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะดูเลยนะคะ นู่นค่ะ ดูนะคะข้างหน้านู้นเลยนะคะดูเลยค่ะ เป็นทิวเขาที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ หลังฝนตกนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะตอนนี้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะคะ นี่คือ ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ที่กำลังไถ แล้วก็ กลบดินแล้วก็กำลังใส่ปุ๋ยแล้วก็ปูผ้ายางลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะสบายสบายตายแจ๋มดได้ถามสอบถามแล้วนะคะรอการ ลงกล้านะคะตอนนี้นะคะ ชาวสวนสตรอเบอรี่ กำลังเตรียม ที่จะ ปลูก สำหรับที่ จะเข้าฤดูกาลของหน้าหนาวที่จะปลูกสตรอเบอรี่ตอนนี้เขาเตรียมดินนะคะเตรียมดินเตรียมพื้นที่ไว้ เดี๋ยวสบายสบายใจแจ๋มดจะเดินเข้าไปดูนะคะ คาดคะเนตรงนี้ พอดี ชาวสวนเขาได้เดินออกไปแล้วก็เลยไม่ได้ถามว่าเนื้อที่พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่นะคะ กะระยะเอาก็น่าจะประมาณ15 ไร่โดยประมาณนะคะ ถึง20 ไร่ค่ะ ทางเขาก็จะเป็นทางรถเดินแฉะๆเข้าไปหน่อยนะคะ นู่นค่ะ หลังฝนตกจะเห็นทิวเขาลิบๆอยู่ฝั่งนู้นจะมีหมอกขึ้นมานะคะ ตรงนั้นค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะพี่น้องดูค่ะ ดินที่อยู่ตรงนี้ก็ไถเริ่มไถ แต่ว่ายังไม่ได้ปูผ้ายางนะคะตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะคือการเตรียมดินที่จะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยแจ๋มดยืนอยู่ตรงเนี้ย สวยงามมากเลยนะคะภาพบรรยากาศ ขณะที่ถ่ายทำตรงนี้ก็คือ ฝนเพิ่งจะตกไปตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:30 ถึง 4 โมงนะคะ นี่ค่ะดูภาพบรรยากาศ ด้านหลังไปเลยนะคะ ดูเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอเดินเข้าไปลึกๆอีกทีนะคะ ชมภาพบรรยากาศข้างใน ที่เห็นลิบๆข้างนู้นก็คือภูทิวเขาภูเขา ตรงนั้นเลยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนมันนะคะมันสำปะหลัง ที่อยู่ปลายสุดนั้นค่ะ แจ๋มดเห็นแล้วหลงไหลกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะข้างหน้านู้นเป็นทิวเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูกันไปเลยนะคะพี่น้อง งามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สบายสบายตาแจ๋มดก็จะขอ ปิดคลิปไว้ตรงที่ ไร่สตรอเบอรี่ของชาวบ้านแถว หมู่บ้านจำบอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน เพราะว่าสไตล์แจ๋มดก็ได้นำภาพบรรยากาศแล้วก็ วิวทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามมากๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะคะ ก็แล้วติดตามคลิปต่อไปนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ สบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ สบายสไตล์แจ๋มดขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ